บัญชีก็แค่นี้ อี พี สิบเอ็ด แล้วนะคะ มาดูกันค่ะวันนี้นะคะ เรายังอยู่ในงบดุลนะคะ จะพามาดูของฝั่งหนี้สินค่ะ เริ่มจากนะคะ ในงบนี้นะคะ มีหนี้สินอยู่ที่ แปดสิบ นะคะ หนี้สินรวมก็จะแบ่งเป็นหนี้สินหมุนเวียน สามสิบ นะคะ หนี้สินไม่หมุนเวียน ห้าสิบ รวมกันแล้วได้ แปดสิบ นะคะ วันนี้เรามาดูรายละเอียดหนี้สินหมุนเวียนที่ สามสิบ ค่ะ ว่าหลักๆแล้วมีอะไรบ้างนะคะ หลักๆก็จะมีเงินเบิกเกินบัญชีธนาคารนั่นเองค่ะ หรือเรารู้จักกันในนามว่า โอ ดี นะคะ เอ่อ เป็นหนี้สินระยะสั้นอย่างหนึ่งที่เราได้วงเงินมาจากธนาคารที่เราใช้บริการอยู่นะคะ มียอดอยู่ที่ ห้า นะคะ เงินกู้ยืมระยะสั้นค่ะ ก็คือเงินที่เราไปกู้ยืมมามีระยะเวลาการกู้ยืมไม่เกิน หนึ่ง ปีนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นตั๋ว พี เอ็น นะคะ หรือเป็นโลนระยะสั้นที่ทำสัญญาต้องจ่ายชำระคืนให้เสร็จภายใน หนึ่ง ปีนั่นเองค่ะ มียอดอยู่ที่ ห้า นะคะ ตัวต่อมาที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเจ้าหนี้การค้าค่ะ เจ้าหนี้การค้าคืออะไรคะ คือเราไปซื้อนะคะ สินค้าวัตถุดิบนะคะ หรือซื้อสินค้าที่เอามาใช้ในการผลิตในกิจการเรานะคะ แล้วเขาให้ credit term เรานั่นเอง เพราะงั้นเรายังไม่ต้องจ่ายเงินสดนะคะ เวลาที่น้องๆบันทึกบัญชีเนี่ย เขาก็จะบันทึกซื้อคู่กับบัญชีเจ้าหนี้การค้าเอาไว้นะคะ ในงบนี้ตัวเลขอยู่ที่ สิบ ค่ะ ส่วนเจ้าหนี้อื่นนะคะ เจ้าหนี้อื่นก็คือคล้ายกันเลยค่ะ เป็นการที่เราไปซื้อของนะคะ ไปซื้อสินทรัพย์นะคะ ไปซื้อเอ่ออุปกรณ์เครื่องใช้สำนักงานแล้วได้เครดิตมานั่นเองนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่วัสดุหรือเอ่อวัตถุวัตถุดิบหลักในการที่เราทำธุรกิจนี้นะคะ เราก็เลยจะใช้ชื่อตัวนี้ว่าเจ้าหนี้อื่นแตกต่างจากเจ้าหนี้การค้าค่ะนะคะ แยกกันอย่างนี้นะคะ เจ้าหนี้การค้าคือ สินค้าที่เราไปซื้อมาเพื่อใช้ในการประกอบธุรกิจหลักเรา ใช้ในการผลิต ใช้ในการขายนะคะ ที่เป็นธุรกิจหลักเรา ส่วนเจ้าหนี้อื่นนะคะ คือการไปซื้ออุปกรณ์เครื่องใช้สำนักงาน ซื้อสินทรัพย์นะคะ เพื่อเอามาใช้ในการดำเนินงานที่ไม่ใช่ วัตถุดิบหลัก สินค้าหลักในการทำธุรกิจเพื่อขายนะคะ เราก็จะใช้บัญชีชื่อว่าเจ้าหนี้อื่นนั่นเองค่ะ ตัวเลขอยู่ที่ สาม นะคะ ต่อมาค่ะ หนี้สินหมุนเวียนอื่นค่ะ ก็คือเราจะ grouping นะคะ บัญชีหนี้สินอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ที่เป็นบัญชีย่อยๆนะคะ ที่ยอดไม่เป็นสาระสำคัญนะคะ อยู่ในบรรทัดนี้บรรทัดเดียวกันค่ะ รวม grouping กันเอาไว้แสดงหน้างบนะคะ ก็อาทิเช่น รายได้รับล่วงหน้านะคะ ค่าใช้จ่ายค้างจ่ายนะคะ แล้วก็หนี้สินหมุนเวียนอื่นๆ ภาษีอื่นๆ ภาษีค้างจ่ายอื่นๆนะคะ ที่ยอดไม่เป็นสาระสำคัญ เราจะ grouping ไว้ในบรรทัดเดียวกัน ก็คือตัวเลขอยู่ที่ เจ็ด นะคะ รวมกันทุกตัวค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะคะ ก็จะต้องเท่ากับยอดหนี้สินหมุนเวียนรวมที่แสดงอยู่ในงบการเงินที่ตัวเลข สามสิบ นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ไว้ติดตาม อี พี ถัดไปนะคะ